ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเรามากินข้าวที่ร้านครัวเจ๊นงค์ซีฟู้ดนะคะ อยู่ริมชายหาดชะอำเลย ทางเข้าถ้ากด GPS มามันก็จะเป็นทางเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ขับเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ที่จอดก็จะมีแค่นี้นะคะ เนี่ยขับเข้ามา ข้างในนะคะ จะมีหลายๆร้านแต่ว่าก็มาตามป้ายร้านเจ๊นงนะคะ จะมีลูกศรสีแดงเนี่ยขับเข้ามานี้เลย มีที่จอดอยู่ประมาณล็อกที่1แล้วก็ล็อกที่2คือฝั่งนั้น ทางแคบๆแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าอาหารอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยมากแล้วก็ราคาเนี่ย เป็นแบบ ราคามีเหตุผลมาก ราคาสมเหตุสมผล แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยนะคะจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ ติดทะเลด้วยนะคะ ติดชายหาดทะเลเลยสวยมากเลยนะคะวิวดีนะคะแล้วก็เป็นร้านอาหารที่แนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวที่ชะอำ
อันนี้เป็นกะเพราปูครับน่ากินมาก อืมปูใหญ่มาก ลมแรงด้วย อยู่ริมทะเลเลย ทะเลน่าเล่นด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย
อร่อยมากเลยกะเพราปูก้อน
เดี๋ยวลองนี่ลอง
ตักหน่อย
ข้าวผัดมาแล้วข้าวผัด โอ้โหปลามันเป็นชิ้นเลยอ่ะ
ปลาหมึกชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็แค่นั้นพอ ตักน้ำให้ก็พอแล้ว
มันสมอยู่ทะเล
อร่อยมาก
เหรอ
โคตรอร่อยเลย
อะไร
ใช่
สมแล้วที่รีวิวเยอะเนาะ
นะพี่ลุงตัก
เขารีวิวเยอะขนาดไหนเนี่ย
ขอใส่นี้ค่ะ นิดนึงก่อนก็ได้
รีวิวเขาได้คะแนนเยอะ
แค่นี้ก่อนโอเคแล้วพี่ลุงก็ตักให้ตัวเองให้คุณโอ๊ตเลยก็ได้ อืม อันนี้ก็อร่อยอร่อยหมดเลย
เป็นไงบ้าง เหรอ เหรอ
อร่อยหมดทุกอย่างเลย
หมดยังเหลืออะไร
เพราะว่าหิวแต่ปลากระพง
อะไรเร็วสุดท้ายเนี่ย มันคืออะไร
ปลากระพงทอดน้ำปลาไง
ทำไมน่าเฉย
อร่อยมันต้องราด
ๆต้องราดแบบ
ไม่ใช่มันปลากระพงทอดเกลือ ไอ้ทอดกระเทียม
อ๋อ
นึกว่ามันทอดน้ำปลาแล้วสงสัยว่าทำไมไม่มีน้ำปลาอยู่